ถ้าเพื่อนๆต้องการให้มีคลิปขึ้นมาให้กดติดตามแบบนี้ เดี๋ยวในคลิปนี้ผมพาทำกับ CapCut เวอร์ชัน PC ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมอีกแล้วครับ กับนายต่อยักษ์ในช่อง ABOUTBOY SANOM ครับ กลับมาพบกับเทคนิคการตัดต่อง่ายๆด้วย CapCut เวอร์ชัน PC อีกแล้วครับ หลายๆ คนอยากจะได้ปุ่มแบบนี้ และก็สามารถทำกับ CapCut PC ได้ เดี๋ยววันนี้ผมพาทำแบบง่ายๆเลยครับ
ครับก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง ABOUTBOY SANOM นะครับขอบคุณมากครับ
ก่อนอื่นเราไปดาวน์โหลดคลิปวิดีโอนี้มาก่อนครับ ให้เพื่อนๆไปที่ Google Chrome นะครับ จากนั้นค้นหาคำว่า Pexel นะครับ P E X E L นะครับ กด Enter ไป จะเป็นโลโก้สีเขียวลักษณะแบบนี้นะครับ กดเข้าไป แล้วก็ให้เพื่อนๆไปแถบค้นหาตรงนี้นะครับ หรือถ้าต้องการที่จะดาวน์โหลดแบบอื่นนะครับ ผมก็แนะนำให้เพื่อนๆทำการลงชื่อเข้าใช้งานนะครับ หรือว่าถ้าเพื่อนๆไม่ได้ลงชื่อเข้าใช้งานก็สามารถดาวน์โหลดได้เช่นเดียวกันครับ ไปตรงนี้นะครับ ค้นหาพิมพ์คำว่า sub พิมพ์แค่นี้นะครับ เขาก็จะมีคำแนะนำมาให้เราเลือกคำว่า subscribe นะครับ จากนั้นให้เพื่อนๆเลือกที่โหมดวิดีโออันนี้ครับ ในนี้ก็จะมีวิดีโอ Subscribe ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ ผมก็จะเลือกเป็นตัวที่ 1 2 และ 3 ผมเลือกอันนี้นะครับ ให้เพื่อนๆแตะที่ดาวน์โหลด หรืออยากจะกดที่คลิปวิดีโอเพื่อดูตัวอย่างก็ได้นะครับ เขาก็จะมีตัวอย่างให้ ซึ่งก็สามารถเปิดปิดเสียงตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ เมื่อต้องการแล้วให้เพื่อนๆกดที่คำว่าดาวน์โหลดตรงนี้ครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ เขาก็จะเด้งให้เพื่อนๆไปเก็บนะครับ ว่าอยากจะเอาไปเก็บไว้ที่ตรงไหนนั่นเองเนาะสมมุติผมไว้ที่ดาวน์โหลดแล้วกัน เสร็จแล้วกดเซฟนะครับ เขาก็จะทำการดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะได้แบบที่ผมจะทำในคลิปวิดีโอนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Google Drive นะครับ ผมก็ลงที่บาร์นะครับ แล้วก็ Green Screen หรือว่าฉากเขียวที่ผมดาวน์โหลดเมื่อสักครู่นี้ให้เรียบร้อยเลยนั่นเองครับ สิ่งที่จะใช้งานก็จะมีประมาณนี้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งถ้าเพื่อนๆมีโลโก้ช่องของเพื่อนๆนะครับ ก็สามารถเอามาใช้รวมกันกับคลิปนี้ได้เลยครับ จากนั้นให้เพื่อนๆไปเปิดที่ CapCut ครับ เราจะเพิ่มโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่เลยนะครับ จากนั้นเราจะนำเข้า 3 สิ่งด้วยกัน สิ่งแรกคือ ฉากเขียวที่เราดาวน์โหลดมานะครับ เสร็จแล้วก็นำเข้า อันที่ 2 ก็จะเป็นบาร์ที่ผมให้เพื่อนๆดาวน์โหลดใน Google Drive นะครับ ก็นำเข้า และอันที่ 3 ก็จะเป็นโลโก้ช่องของเพื่อนๆนะครับ ในตัวอย่างนี้โลโก้ช่องของผมเป็นแบบกลมนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาอีกอย่างหนึ่งให้เพื่อนๆดูนะครับว่าถ้าเป็นสี่เหลี่ยมแล้วจะสามารถทำได้หรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวผมนำเข้าที่เป็นโลโก้ของผมเองก่อนนะครับ สักหนึ่งรูป ก็จะได้โลโก้ของผมเองนะครับ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างอีกภาพหนึ่ง ซึ่งไม่ใช่โลโก้นะครับ แต่ว่าเพื่อนๆอาจจะเอาไปแทนโลโก้ก็ได้นะครับ สมมติเป็นภาพธรรมดาเลยนั่นเองครับ ขั้นแรกก็ให้เพื่อนๆเอาบาร์ลงไปก่อนนะครับ เป็นบาร์ตัวนี้นะครับ กดเครื่องหมายบวกเข้าไป ก็ขยายไปก่อนครับ เดี๋ยวค่อยลบเนาะ สังเกตว่าตอนนี้บาร์ของเรามันเป็นขอบสีดำนะครับ อยากจะทำให้บาร์นี้เป็นสีเขียวข้างหลังเพื่อให้เราไปจัดการกับ chroma key ได้ ให้เพื่อนๆมาที่โหมดพื้นฐานนะครับ เลื่อนลงไป จะเจอคำว่า Canvas ซึ่งไม่ใช้งานอยู่ เพื่อนๆกดเข้าไป แล้วเลือกคำว่าสี จากนั้นเราก็เลื่อนไปหาสีนะครับ อยากจะได้สีแบบไหน ตรงนี้สามารถขยับได้นะครับ มีสีเขียวที่ต้องการไหม ถ้าไม่มีเพื่อนๆก็มาตรงที่แถบสีรุ้งนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เลือกสีเขียวที่ต้องการ เคล็ดลับอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเพื่อนๆเลือกสีเขียวไปแล้วสมมุติผมเลือกสีประมาณนี้ ให้จำรหัสตรงนี้ไว้นะครับ ถ้าเพื่อนๆใช้โหมด Hex ก็ให้ใช้ตัวนี้ หรือจะใช้โหมด RGB นะครับ ก็มีสีตรงนี้ Red Green Blue ตรงนี้นะครับ ก็จำค่าตรงนี้เอาไว้ หรือถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆจำไม่ได้สมมุติเป็นโหมดของ Hex ตรงนี้ ก็ให้เพื่อนๆลากเมาส์คุม ให้เพื่อนๆนะครับทำการคัดลอกตรงนี้นะครับ อาจจะเป็น Ctrl C แล้วก็เอาไปวางใน Notepad อะไรก็ได้นะครับ ให้เป็นรหัสสีลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวจะรู้ว่าทำไมถึงต้องทำแบบนี้ไว้ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ลำดับต่อมาให้เพื่อนๆเอาคลิปวิดีโอที่เป็นฉากเขียวตรงนี้นะครับ มาวางทับด้านบน เราอาจจะดึงเข้ามาหน่อยนึง ให้มัน ฟึบขึ้นมาลักษณะแบบนี้ แล้วก็หายไปนะครับ เราอาจจะย่นคลิปวิดีโอสักหน่อยหนึ่งก็ได้ เพราะว่ามันหายไปแล้ว ด้านหลังนี้ก็ตัดเข้ามานะครับ ให้มันเห็นประมาณว่า เราอาจจะจำลองขึ้นฟืบแบบนี้ แล้วก็ฟืบลงไป คราวนี้เราจะมาจัดการกับฉากเขียวตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆแตะที่คลิปวิดีโอที่เป็นฉากเขียวที่เราใส่มา จากนั้นให้ไปที่คำว่า cut out ในโหมดของวิดีโอนะครับ เลือกคำว่า chroma key แล้วก็ไปติ๊กที่เครื่องมือดูดสีมาดูดที่สีเขียว เราไปปรับความชัดของสีเห็นไหมครับ ก็จะหายไป จากนั้นเราจะย่อในส่วนของ Subscribe ตรงนี้ลง ให้ไปที่โหมดพื้นฐาน ปรับขนาดให้เล็กลง ลักษณะแบบนี้ แล้วก็เลื่อนมาไว้ด้านขวา ให้มันสมดุลกันกับขอบโค้งๆตรงนี้นะครับ จากนั้นเพื่อนๆก็ลองเทสดูสักหน่อยหนึ่งนะครับ ฟึบ ก็ประมาณนี้ จากนั้นเราก็จะไปใส่โลโก้ของช่องเรานะครับผมก็กดค้างลากมาเป็นตำแหน่งแรกสุดเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ปรับขนาดย่อลง ตรงนี้แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะครับ อยากจะได้เล็กน้อยอะไรก็ตามที่เพื่อนๆต้องการ สมมุติผมเป็นแบบนี้ แล้วเราก็เลื่อนให้เต็มคลิปวิดีโอไปเลย ก็จะได้แบบนี้ครับ ขาดอีกอย่างหนึ่งคือชื่อช่องนะครับ เพื่อนๆเลื่อนเคอร์เซอร์แถบนี้ไปไว้หน้าสุด แล้วไปที่คำว่าข้อความ ไปที่ค่าเริ่มต้นนะครับ กดเครื่องหมายบวก จากนั้นนะครับ ตรงนี้เราจะไม่เห็นข้อความอยู่นะครับ เพราะสีมันเป็นสีขาว สมมติผมจะปรับเป็นสีดำผมก็เลื่อนแถบไปหาสีดำแบบนี้นะครับ ข้อความเริ่มต้นผมก็ใส่ชื่อช่องของผมเอง ถ้ามันใหญ่ไปเราก็ย่อขนาดฟอนต์ลงนะฮะ แล้วก็ปรับขนาด หรือเพื่อนๆจะปรับรูปแบบของฟอนต์ตรงนี้ก็ตามที่สะดวกเลยนะครับ แล้วก็ปรับไป ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงครับว่ามันจะไปชนกับวิดีโอที่เราตั้งไว้หรือเปล่า ขั้นแรกเราก็ดึงข้อความให้เต็มไทม์ไลน์ตรงนี้ไปก่อนนะครับ แล้วเอาเมาส์ดึงมาประมาณนี้ให้เห็นวิดีโอนะครับ จากนั้นคลิกที่แถบของข้อความ แล้วก็สามารถเลื่อนได้นะครับ ในส่วนนี้ก็อาจจะเพิ่มขนาดให้เห็น พอประมาณประมาณนี้นะครับ ก็น่าจะโอเคแล้วนะครับ ลองเล่นนิดหนึ่งครับ โอเคนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือวิธีที่ผมมีโลโก้ที่เป็นแบบกลมๆนะครับ ถ้าสมมุติว่าโลโก้ของเพื่อนๆเป็นสี่เหลี่ยมจะทำอย่างไร เดี๋ยวตรงนี้ผมขอปิดตาก่อนนะครับ ไม่เห็นโลโก้เดิมผมให้ไปที่สื่อนะครับ จากนั้นผมก็ไปเลือกภาพที่เป็นสี่เหลี่ยมของผมนะครับ ลากมาวางด้านบน ในกรณีที่โลโก้ช่องของเพื่อนๆเนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ เราก็ดึงไปให้ครบแบบนี้ ย่อลงมาหน่อยครับ แล้วก็เอามาไว้มุมนี้ คราวนี้เราจะจัดการตรงนี้ให้เป็นวงกลมโดยให้เพื่อนๆไปที่คำสั่ง Mark ในหมวดหมู่ของวิดีโอนะครับ แล้วให้เลือกเป็นวงกลมแบบนี้ เห็นไหมครับ เท่านี้ก็เป็นวงกลมแล้ว วิธีการดึงให้เพื่อนๆดึงที่ มุมใดมุมหนึ่งนะครับ เน้นว่ามุมใดมุมหนึ่งจะเป็นรูปวงกลมทันทีนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆเลือกตรงนี้ เห็นไหมครับ จะกลายเป็นวงรี ถ้าเป็นวงรีเราสามารถกดย้อนกลับปุ๊บเป็นวงกลมเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้แบบนี้ เมื่อเสร็จแล้วก็ให้เพื่อนๆไปที่โหมดพื้นฐาน และเราก็สามารถที่จะย่อหรือขยายโลโก้ช่องของตัวเองได้นะครับ แบบนี้ ก็ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็คือในกรณีที่เผื่อไว้ว่าโลโก้ของเพื่อนๆเป็นสี่เหลี่ยมนั่นเองนะครับอันนี้ก็ตามนี้เลย เดี๋ยวผมปิดตาที่เป็นสี่เหลี่ยม ผมไปเลือกเปิดตาที่เป็นในส่วนของโลโก้ของผมเองนะครับ จากนั้นเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆให้มันโผล่ขึ้นแล้วก็หายไปนะครับ วิธีการนี้นะครับ ผมจะใช้เมาส์ลากคลุมทั้งหมดนะครับ เมาส์ลากคลุมทั้งหมด ที่อยู่ในไทม์ไลน์ตรงนี้นะครับ ลากคลุมทั้งหมด เสร็จแล้วให้คลิกขวาเลือกคำว่าสร้างคลิปแบบรวมนะครับ ก็จะรวมกลุ่ม เขาก็จะปรับนะครับ กลายให้มาเป็นไทม์ไลน์เดียวกันนะครับ แต่ว่าในกรณีนี้ผมดันเอาโลโก้ใส่ไปแล้วนะครับ วิธีการย้อนกลับนะครับ อาจจะใช้วิธีย้อนกลับตรงนี้ หรือคลิกขวาเลือกคำว่ายกเลิกแบบรวม ผมจะไปลบอันนี้ออกก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้มันมารวมอีกครั้งหนึ่งนะครับ กดที่ลบถังขยะไปได้เลยนะครับ จากนั้นกด Ctrl A เลือกทั้งหมด หรือใช้เมาส์คลุมเลือกทั้งหมดก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็คลิกขวาเลือกสร้างแบบรวม เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะไปใส่ในส่วนของ Keyframe นะครับ เราจะให้มันเคลื่อนปุ๊บขึ้นมานะครับ ถ้า Keyframe แรกกับ Keyframe ที่ 2 ห่างกันมาก มันจะเคลื่อนที่ช้า แต่ถ้า Keyframe ชิดกัน มันจะเคลื่อนที่เร็วนะครับ สมมุติผมก็อยากจะให้เคลื่อนที่เร็วแบบนี้ ผมกำหนด Keyframe โดยให้แตะที่คลิปวิดีโอ ไปเลือกในหมวดหมู่ของวิดีโอพื้นฐานนะครับ แล้วอันบนสุดนะครับ เลือกอันบนสุดเลยนะครับ ปุ๊บเข้าไป แล้วก็เลื่อนนิดนึง ในส่วนนี้เราไม่ต้องไปเพิ่ม keyframe นะครับ เราก็ดึงคลิปวิดีโอของเราลงไปให้หายจากจอไป มันจะฟึบขึ้นมาแบบนี้ ส่วนสุดท้ายนะครับ พอวิดีโอ Subscribe หายไปปุ๊บ เราก็จะให้มันหล่นลงมา เพื่อนๆก็แตะที่ keyframe 1ครั้ง แล้วก็เลื่อนไปทางขวานิดนึง แล้วก็ดึงลงมาแบบนี้ครับ หายไป แต่สังเกตว่าพื้นหลังของเราตอนนี้มันเป็นสีดำ เราอยากจะเปลี่ยนให้กลายเป็นสีเขียว ให้เพื่อนๆเลื่อนลงไปครับ หาคำว่า Canvas นะครับ ตอนนี้ไม่ใช้งานอยู่ ให้เพื่อนๆเลือกคำว่าสีนะครับ แล้วก็ให้ไปแตะแถบสีรุ้งตรงนี้ จากนั้นนะครับเราก็จะเลือกสีเขียวที่มันเหมือนกัน โดยตอนแรกเราได้ทำการคัดลอกข้อความที่เป็นรหัสสีไว้ ให้เพื่อนๆทำการคัดลอกนะครับ แล้วก็เอามาวางตรงนี้ ฟึบ แล้วกด Enter ครับ สีเขียวก็จะเท่ากันทันทีนะครับ ตามที่ผมบอกตอนแรกเลยเนาะมันก็จะไม่มีความรู้สึกว่ามันหายไปนะครับ ปึ๊บ แบบนี้ เดี๋ยวดูตอนแรกเลยนะครับ ตั้งแต่แรก ฟึบ เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นเพื่อนๆก็ทำการส่งออก โดยที่มุมบนขวาจะมีคำว่าส่งออก ตอนนี้เราก็สามารถเลือกได้ว่าเราอยากจะส่งออกไปที่ตรงไหนอะไรอย่างไรก็ตามนี้เลยนะครับ ชื่อเรื่องอาจจะเปลี่ยนไปหน่อยเป็น เสร็จแล้วก็ส่งไปตรงไหนก็ให้เลือกตรงนี้เลย สมมุติผมจะเลือกเป็นเดสก์ท็อปเลยแล้วกัน แล้วก็กด Open นะครับ จากนั้นเราก็กำหนดความละเอียดตามที่เราต้องการตรงนี้นะครับ ผมขอข้ามไปเลย เสร็จแล้วกดคำว่าส่งออกครับ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับ ส่วนการนำไปใช้จะใช้อย่างไร เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ เพื่อนๆเข้ามาที่ CapCut นะครับ ก็ไปหาโปรเจกต์ที่เพื่อนๆกำลังตัดต่อไว้แล้วนะครับ อยากจะให้มีปุ่มติดตามโผล่เข้ามาในคลิปวิดีโอนะครับ ในส่วนไหนก็ได้เลื่อนไปประมาณนี้ ให้เพื่อนๆไปที่คำว่านำเข้านะครับ เราก็ไปเลือกคลิปที่เราสร้างเสร็จเมื่อสักครู่นี้นะครับ จากนั้นก็กดนำเข้าเข้ามา วิธีใช้งานดึงลงมาเลยครับ แบบนี้ครับดึงลงมา ให้เลื่อนไปหาตำแหน่งที่มันแสดงเห็นทั้งหมด จากนั้นเรามาที่หมวดของพื้นฐานในส่วนของวิดีโอ ย่อลงครับ อยากจะให้เล็กหรือใหญ่ก็ตามที่ต้องการ เสร็จแล้วเราก็ดึงมาไว้มุมล่าง ผมอยากให้โชว์มุมล่างประมาณนี้นะครับ และวิธีจัดการกับสีตรงนี้ให้เพื่อนๆไปที่คำว่า cut out เลือก chroma key และก็ใช้หลอดดูดสีที่สีเขียว จากนั้นก็ไปปรับความชัดของเสียงตรงนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวดูตรงนี้นิดหนึ่งครับ เอาตรงที่แบบจะค่อยขึ้นนะครับ ประมาณนี้นั่นเองครับ อ๋อ อันนี้ก็เป็นวิดีโอที่ผมพานักเรียนไปแข่งดนตรีไทยนั่นเองนะครับ เมื่อเสร็จแล้วเพื่อนๆก็ส่งออกคลิปไปใช้งานได้เลยครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับการทำปุ่ม Subscribe เพื่อเอาไปใช้กับคลิปวิดีโอของเพื่อนๆง่ายไหมครับ หวังว่าเพื่อนๆจะทำได้นะครับ และก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์มาร่วมพูดคุยกับผมได้เสมอครับ และที่สำคัญเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดเกี่ยวกับการตัดต่อง่ายๆด้วย CapCut แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่อง ABOUTBOY SANOM ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดทุกการแจ้งเตือนของ YouTube นั่นเองนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
มีคลิปแนะนำให้เพื่อนๆกดดูได้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ